สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขเด่นพิชิตชัย งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขเด่น 7 9 2 4 8 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เลขเด่น 2 เข้าหลักหน่วยล่าง 4 เข้าหลัก 10 หลักหน่วยบน นำเลขเด่นพิชิตชัยจัดเป็นชุด 2 ตัว 24 27 28 29 47 48 49 78 79 89 นำเลขเด่นพิชิตชัยเทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกัน 4 ตัวคือ 4 7 8 9 เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้างชนกับชุด 2 ตัว 27 29 เทียบชนกับลาภผลพูนทวีชนกับชุด 2 ตัว 28 29 48 49 78 79 เทียบชนกับเลข 8 ทิศ ชนกับชุด 2 ตัว 42 47 48 49 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด 2 ตัว 24 28 29 74 78 79 เทียบชนกับแม่ธรรมเนียนลอตเตอรี่ชนกับชุด 2 ตัว 47 89 72 28
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ